และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม My Hero Ultra Impact อยู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเพจมนันตาช็อปนะครับ มาฝากเพื่อนๆด้วยครับสำหรับเว็บนี้นะครับเขารับซื้อขาย ไอ ดี เกม มี ไอ ดี มากมายราคาไม่แพงให้เลือกนะครับ และสำหรับคนที่เพิ่งซื้อขายนะครับ หรือว่าใครที่ไม่มั่นใจเนี่ย ทางร้านเขารับผ่านกลางด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ ไอ ดี เริ่มต้นสวยๆ ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงกับกาชาเกลือ ก็ลองเข้ามาดูที่เพจก่อนได้นะครับ รับรองรวดเร็วสะดวกปลอดภัยนะครับ ไว้ใจได้มนันตาช็อปครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
新技考えてたっつうのに、もう夜かよ。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตู้ใหม่ครับ นี่เลยเพื่อนๆ Movie Mashup Hot Pick Recruit นะครับ ตอนนี้มันก็อัปเดตลงเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากกาชาที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ มันยังมีแพ็กเกจเพิ่มเติมมาด้วยนะเพื่อนๆ ก็สำหรับแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นแพ็กพิเศษสำหรับตู้กาชา The Movie อันนี้โดยเฉพาะเลยครับ อันแรกนะครับจะเป็นตั๋วการันตีนะครับ ส่วนแพ็ครูปแบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นแพ็ค Awaken นะครับ หรือว่าปลด Ability Board นะ น่าจะปลดไปจนถึงก่อนที่จะ Awake เปลี่ยนรูปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นแพ็กเกจ Level Up นะครับสำหรับแพ็คที่เด็ดที่สุดเนี่ยเพื่อนๆ คือแพ็คนี้เลยครับ Movie Mashup ยู อาร์ Character Recruit Special Pack นะครับ ซึ่งแพ็คนี้นะครับมันจะการันตีตัวละครระดับ ยู อาร์ ชัวร์ๆนะครับหนึ่งตัวที่สำคัญผมไปส่องมาแล้วเพื่อนๆ มันเป็นแพ็คที่การันตีตัวละคร World Hero Mission ด้วยครับ ก็นี่เลยครับสำหรับในคอมเนี่ยผมไม่สามารถเปิดรูปให้เพื่อนๆดูได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ลิงก์กับ Google Play อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปแยกแล้วกันสำหรับแพ็กเกจเนี่ยราคาในเกมนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะ ซึ่งรายละเอียดนะครับถ้าเราลองมาดู rate ในตู้นะครับ มันจะมีตัวละคร ยู อาร์ เพียงแค่ สาม ตัวเท่านั้นเพื่อนๆ World Hero Todoroki นะครับ World Hero bakugo แล้วก็ World Hero Midoriya นะ โอกาสเนี่ยเท่ากันหมดเลยครับ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเกลือกับตู้กาชานะครับ และอยากได้มากจริงๆเนี่ย เอาจริงผมว่าซื้อแพ็กเกจนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ เพราะมันการันตีเลยนะครับ และถ้าอยากจะให้คุ้มที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเติมอยู่แล้วนะสำหรับแพ็คนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเติมแพ็คนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดตู้กาชาอีก ห้าสิบ roll นะครับ เพราะว่า ห้าสิบ roll เนี่ยเราจะสามารถเอาแต้มตู้กาชานะครับไปแลกเศษตัวละครได้เพิ่มอีก ห้าสิบ เศษด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดใครที่อยากจะจัดแพ็คนี้นะครับ ร้านเรียจิโร่เขาก็รับเติมอยู่นะ ราคาเนี่ยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองเยอะนะครับ เพราะว่าแพ็คนี้มัน สองพันสามร้อย ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเติมกับเรียจิโร่นะครับ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ย rate จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะ ก็เรียกได้ว่าถูกกว่าประมาณ หกร้อย บาทนะครับ แต่จะสามารถเติมได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ iOS เนี่ยไม่ได้นะ ก็บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับสำหรับแพ็กเกจที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะ แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวผมไปจัดแน่นอนนะครับแพ็กนั้นโคตรโคตรคุ้มครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดก่อนแล้วกันหนึ่งร้อย roll นะครับ ห้าพัน เพชร เดี๋ยวมาดูกันว่าดวงของผมเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเปิดตั๋วแดงคลิปก่อนหน้านี้เกลือไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคมาแล้วครับนี่สำหรับตู้กาชาที่เราจะเปิดในวันนี้นะ ก็สิ่งที่ผมคาดหวังสำหรับตู้นี้นะครับ คือผมอยากได้ตัวละครสองตัวเพื่อนๆจะเป็นโทโดโรกินะครับกับ bakugo นะ ส่วนพระเอกเนี่ยได้ก็ดีนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Memory ยู อาร์ นะครับ The Three Musketeer นะ บอกเลยว่า Memory นี้นี่เด็ดมากๆนะครับสำหรับ drop rate นะครับ เหมือนเดิมเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ยู อาร์ ตัวละครอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Memory อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ rate pick up ตัวละครเนี่ยตัวละ ศูนย์จุดสองสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมแล้วก็ หนึ่งในสาม นะครับของตัวละคร ยู อาร์ ทั้งหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู Memory กันต่อนะครับ สำหรับ Memory เนี่ยโอ้โหเยอะมากนะ <laughs> โอกาสได้ถือว่าสูงมากนะครับ ถ้าเราสุ่มออก Memory นะ โอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ มาผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะมาเปิดกาชาเกลือของวันนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอมาเริ่มจากสุ่มหนึ่งครั้งก่อนเลยนะสำหรับไอ้สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยมีใครเป็นแบบเพื่อนผมหรือเปล่านะ สุ่มฟรีแบบหนึ่งครั้งนะครับ ได้การ์ดระดับ ยู อาร์ เนี่ยมาเยอะมากๆนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ก่อนที่ผมจะมาอัดกาชาคลิปนี้นะ เพื่อนผมมันก็ส่งรูปมาให้ทางไลน์แล้วนะครับ เปิดไปหนึ่งโลนะ ได้ตัวพระเอกนะครับ มิโดริยะ World Hero ไปแล้วนะ ซึ่งผมก็หวังว่าวันนี้เนี่ยผมจะดวงดีแบบเพื่อนผมบ้างนะ พร้อมแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เฮ้ยดูโหลดเยอะอยู่นะ ดูโหลดเยอะอยู่นะวันนี้ มา ได้ไหมได้ไหม มาหน่อย มาหน่อย ลุงที ได้ไหมได้ไหม ขอร้อง โอเคครับ เรียบร้อย แปรเปลี่ยนไหม ไม่ครับ โอ้โห กากจัดได้อาทุกวัน <laughs> ได้จนชินนะครับ มาสำหรับการเปิดทีละใบเนี่ย ผมรู้สึกว่าหลายๆคนนะครับ มีคนพูดกันนะ บอกว่าเปิดทีละใบเนี่ย มันมีโอกาสได้ ยู อาร์ มากกว่าเปิดทีละสิบใบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ปกติเนี่ยผมเปิดสิบใบเกือบตลอดนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงเนี่ย <laughs> ยังไงลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะ ก็ เอาจริงเดี๋ยวผมสิบใบแรกผมขอเปิดทีละใบแล้วกันนะ มา ก็ไปเร็วๆเลยครับ เฮ้ย โอเค Memory ใหม่นะครับ เดี๋ยว อันนี้ระดับ R เหรอ เฮ้ย อันนี้อันใหม่ปะ โอเค อันนี้เหมือนจะอันใหม่นะครับ แต่เป็นแค่ระดับ R เหรอ ก็ไปต่อครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ชุดนักเรียนนะครับ กับชุดสูทเนี่ย ผมก็จะกดเร็วๆนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เปิดตัวทีละใบ ชุดลำลองกับ <laughs> ชุดลำลองกับชุดไปเวทรัวๆ มา สิบใบแรกครับ ถ้ามันจะมามันก็มานะ โอ้โห เดี๋ยว ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ จะอาล้วนไม่ได้นะครับ ขอ เอส อาร์ สักใบ โอเค เอ้ย อันนี้ดีครับ เนจิเระ อันนี้รู้สึกได้ใช้นะ มา เพิ่ม รู้สึกว่าจะเพิ่มอัตราคีตัวละครผู้หญิงนะครับ การ์ดเนจิเระเมื่อกี้ โอ้โห เดี๋ยว เหลืออีกสองใบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราย้ายไปเปิดแบบสิบทีกัน โอ้โห มาครับ ใบสุดท้าย เรียบร้อยครับ เปิดทีละใบไม่รุ่งนะ <laughs> ไม่รุ่งครับ โห เกลือจัดๆครับ ก็มา reset หน่อยครับ ตอนนี้ผมก็มีสิบแต้มแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเปิดให้ครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เออ ชุดนักเรียนครับ ได้ไหม ไป มาหน่อย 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 ขอร้อง ขอร้อง โอ้โห ขอแบบเอาเลิกเอาใช้ก่อนได้ไหมอะก่อนไปเปิดตั๋วการันตีรอบหลังนะครับ วันนี้ไม่น่าได้เปิดนะ ตั๋วการันตี เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห เมื่อกี้แบบเห็นเหมือนลุงนึกว่าจะได้ โอ้โห จบครับ ไม่ได้นะ ฮันโซเดงกิ bakugo นะครับ มันจะมีโอกาสไหมอะแปลงเป็น ยู อาร์ ไม่น่ามีนะ เฮ้ย แต่รอบนี้ เอส อาร์ เยอะอยู่นะครับ The Power of Big T เมื่อกี้นี้ <laughs> ผมเพิ่งดูถึงเมื่อวานนะ มิลิโอนะครับ โอ้โห โกงจัดจัด เรียบร้อยครับ โอ้โห การ์ดใหม่เยอะมากนะ มา ไปต่อเลยครับ ชุดนักเรียน มา ยาโลกัจจัง ได้ไหมได้ไหม ขอโทโรกินะครับ กับกัจจังนะ ใครก็ได้ ลุงหน่อย ลุงลุง โอ้โห เดี๋ยว ได้ไหมอะเรียบร้อยครับ ไม่ได้นะ อื้อหือ กิบมาก โทโคยามินะครับ เอาจริงผมชอบเหมือนกันนะ โทโคยามิเท่ดี Dark Shadow เออ อันนี้ดีครับ แต่ว่าตอนหลังผมก็เปลี่ยนนะ ไม่ได้ใช้ ถ้าสายถึกเนี่ยดีเลย เฮ้ย วันนี้เอาจริง เอส อาร์ เยอะนะเนี่ย โอ้โห สามสิบโลนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะ ยู อาร์ ศูนย์ครับ ก็ดู Hot Pick อีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค มา ไปครับ เดี๋ยวนะครั้งที่สี่ คือร้อยโลเนี่ยมันควรได้ประมาณสี่ใบนะครับ ยู อาร์ นี่ผมเปิดมาสี่สิบยังไม่มาสักใบนะเดี๋ยว โอ้โหจะเป็นคลิปที่เกลือที่สุดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่คลิปที่เกลือที่สุดดิคนที่เกลือที่สุดหรือเปล่า ได้ไหม โอ้โหเรียบร้อยครับ โมโมนะครับ โอ้โหเอาจริงๆเออมัสคิล่าอันนี้ดีอยู่ครับ เอส อาร์ ตัวเมื่อกี้เก่งอยู่นะ แต่ที่เราจะเอามันไม่ใช่ไง เราจะเอามันไม่ใช่เราต้องการ ยู อาร์ ไปต่อ เดี๋ยวนะ โอ้โหถ้าผมเปิดร้อยโลไม่ได้เลยนี่ผมว่าปวดหัวมากเลยเนี่ย ดองเพชรมานานมาก มาหน่อยเถอะอย่าเล่นตัวเยอะเลย ลุงทีลุงลุงได้โปรด เฮ้ย โอเค โอเคครับมาแล้วใบแรก ได้โปรดได้โปรดได้โปรด ขอร้องขอร้องโทโรโรกินะโทโรโรกิอย่ารุนเลด อย่ารุนเลด อย่ารุนเลด โอ้โหอาจารย์ aisawa นะครับเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมาที ใบสุดท้ายแน่ๆเลยเฮ้ย
余計なお世話はヒーローの本質だ。
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหหลุดเลทไม่ว่า อือหือมิโดริยะแดงด้วยครับโอ้โหเกลือจัดเลย นี่ผมเปิดถูกตู้มาเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับโอ้โหมิโดริยะ ไม่รู้ว่าถูกใจอะไรไอดีผมนะครับตอนนี้ได้มาสามสี่แล้วนะมา โอ้โห ใบแรกนี่หมดพลังครับ ใบแรกก็หมดพลังอะนะมา มาหน่อยเถอะ จัดอะจัดอยู่แล้วแต่แบบออกให้หน่อยเหอะระหว่างทางเนี้ย ไม่น่ารอด เรียบร้อยครับ โอ้โหปวดหัวเลย การ์ดใหม่เยอะจัดครับมาไปต่อ เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมว่าจะร้อยโลแล้วนะ น่าจะใกล้แล้วนะ โอ้ร้อยโลไม่ได้นี่ผมเศร้าอ่ะจริงๆไม่ได้นี่ต้องหยุดครับไม่เปิดต่อแล้ววันนี้จริงๆ ได้ไหม ขอร้อง โอ้โห เกลือสุดๆเจ็ดสิบโล หนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนตู้หน่อยเลื่อนตู้หน่อย มา ไม่ใช่อะไรครับ คือ memory ก็ยังไม่ได้นะ ตัวก็ยังไม่ได้ เอาจริงตอนนี้แบบเริ่มเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ได้ไหมอ่ะ มาหน่อยเอาไหม เออโอเค โอเคเอาไหมเดี๋ยวปอดอย่ารุนแรง โอ้โหขอเถอะโทโดโรกินะ โทโดโรกินะ อย่ารุนแรงนะ ไม่เอา memory นะ เฮียตื่นเต้น มาเฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับคาซุกิ bakugo นะครับได้มาแล้วเพื่อนๆตัวแรกโอ้โห World Hero นึกว่าจะไม่ออกแล้วนะ โอเค bakugo นะครับบอกเลยปั้นตันแน่นอน bakugo ลูกรักกัจจังนะครับมาไปต่อเลยครับแบบนี้ โอ้โหตอนนี้ไฟติดไฟติด มาทีมาที ขาดอีกสองตัวนะครับจะครบเท่าไหร่อ่ะ ครบขั้นต่ำนะ rate ขั้นต่ำร้อยโล <laughs> กับอีกสองทีนะครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เชื่อมันออกไหม ออกไหม โอ้โหเรียบร้อยออกไหมไม่มาครับ ครั้งสุดท้ายเพื่อนๆมา สามสองหนึ่งไปครับ วันนี้ไม่มีแบบ ฮีโร่ยูนิฟอร์มเลยอะ ชุดนักเรียน มาหน่อยมาหน่อย ขอร้องล่ะได้โปรด World Hero โอ้โหเรียบร้อย เกาหัวครับเรียบร้อย ร้อยโลนะครับได้มาสองตัวนะ World Hero เอาจริง เออเอาไงดี
โอ้ร้อยโลไม่ได้นี่ผมเศร้าอ่ะจริงๆ ไม่ได้นี่ต้องหยุดครับไม่เปิดต่อแล้ววันนี้จริงๆ
ผมว่าผมเปิดต่อดีกว่า <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาร้อยโลนะครับไม่ไหวแล้วจริงๆร้อนมากครับอย่างน้อยขออีกสักตัวนึงนะถ้าได้ปุ๊บผมหยุดเลยมา มาหน่อย ได้ไหมได้ไหมโอ้โหอะไรมันจะเกลือขนาดนี้คนบ้าอะไรเนี่ย คนบ้าอะไร โอ้โห เรียบร้อย ร้อยสิบโลนะครับ โอ้โหจริงผม ปวดหัวแล้วเนี่ยตอนนี้จริงๆมาหน่อยเหอะ โอ้โหจริงคือแบบอยากเห็นชุดฮีโร่ยูนิฟอร์มอะสักครั้งอะสักครั้งไม่ได้เลยเหรอร้อยโลไม่มาให้เลยเหรอ ระเบิดอ่า ร้อยยี่สิบนะครับ โอ้โหเกลือจัดจัด เกลือจัดจัดร้อยสามสิบโล ยู อาร์ สอง ยังดีกัดจังออกมานะเนี่ยถ้าผมไปเปิดตัวการันตีได้กัดจังอีกใบนี้ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนะจริงๆได้ไหมอะ โอเค โอ้ไม่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากออกไหม โทโดโรกิมาทีโทโดโรกิ ได้โปรด ได้โปรดตัวละครตัวละคร เฮ้ย
今日は目の調子がいいようだ。
เดี๋ยว aisawa มืดครับโอ้โหปวดหัวเลย aisawa มืด มาทำไมเนี่ย aisawa คือถ้าแสงก็พอแล้วนะมืดนี่ไม่ต้องมาก็ได้ครับจริงๆมีอีกไหมอ่ะ ขออีกตัวโอเค โอ้โห ปวดหัวเลยอันนี้ มาผมว่าผมเปิดให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมาขนาดนี้แล้วให้หมด ไอ ดี ไปเลยมา เฮ้ย โอเคมาแล้วโว้ย ไป เยลโล่กันจัง ขอร้องโทโดโรกิโทโดโรกิ โทโดโรกิมาที โทโดโรกิโทโดโรกิโทโดโรกิ ขอร้องเถอะโทโดโรกิอยากได้โทโดโรกิจริงๆ ท่านออกไหมฮีโร่ number one ว้า โอ้โหมาแบบให้ครบเซตไปเลยก็ได้นะจริงๆถ้าได้นี่จะไปถ่ายลงกลุ่มเลยครับ <laughs> กระทู้ขิงกาชานะมา
先生というのは弟子を独り立ちさせるためにいるんだよ。
โอ้โห all for one ฮัลโหล all for one ฮัลโหล อ่าฮะ โอเคเรียบร้อยครับครั้งสุดท้ายนะมา หมดแรง
全力だ。派手にぶっ飛べ。
ร้อยห้าสิบโลนะครับเกลือมาก เกลือมากๆเกลือสุดๆระเบิดลุงได้ไหมระเบิดลุงที่ลุงลุงหน่อยนะโอเค เรียบร้อยครับร้อยห้าสิบโลนะครับ ก็เดี๋ยวอีกร้อยห้าสิบโลที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิดต่อแน่นอนนะแต่ว่าวันนี้นี่เอาแค่นี้ก่อนละกันไม่ไหวแล้วครับเกลือจะจัดนะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดร้อยห้าสิบโลที่เหลือพร้อมกับตั๋วการันตีด้วยนะ โอเคก็สำหรับตัวละครที่ได้มาวันนี้นะครับ เปิดไปร้อยห้าสิบโลได้ ยู อาร์ มาทั้งหมดสี่ตัวนะถือว่าเกลือนะครับเกลือเกลือมากๆหลุด rate เยอะด้วยหลุด rate มาสามนะครับได้ตรง rate มาหนึ่งนะแล้วก็ ร้อยห้าสิบโลเนี่ยมันควรได้อย่างต่ำหกนะเพื่อนๆหกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สี่นะสี่นี่คือร้อยโลนะครับไม่ใช่ร้อยห้าสิบโลนะ โอเคแต่ว่าก็ได้ตัวละคร เอส อาร์ ที่เก่งๆมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับไม่เป็นไรคิดในแง่ดีนะครับอย่างน้อยก็ยังมีตัวมาให้ปั้นใหม่นะครับตอนนี้หนึ่งตัวนะ
てめえの荷物ぐらいさっさと片せ。
โอเคครับกัดจังเท่มากนะก็สำหรับคลิปเปิดกาชาวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะเพราะว่ามันเกลือจัดเลยนะวันนี้ก็ยังไงขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับในการเปิดกาชาหาตัวละคร World Hero Collabo รอบนี้แล้วกันสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นได้แล้วนะว่าผมเนี่ยเปิดได้เกลือมากขนาดไหนนะครับยังไงถ้าเกิดใครที่จะเล่นใหม่นะครับผมว่าเพื่อนๆลองไปหา ไอ ดี เริ่มต้นดูก็ดีนะเพราะว่าเราสามารถเลือกตัวละครที่เราอยากได้ได้เลยนะครับแล้วก็เพจอนันตาช็อปเนี่ยเขามี ไอ ดี อัปเดตใหม่ๆ ไอ ดี สวยๆเนี่ยเยอะเลยนะครับสำหรับลิงก์เนี่ยผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วนะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเกิดใครชอบอยากจะติดตามนะครับดูว่าดวงของผมเนี่ยมันจะเกลือถึงขั้นไหนนะก็กด subscribe ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีมาลงต่อแน่นอนนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。